เราไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการเทนนิสกันบ้างนะครับเทนนิสอิตาลีครับล่าสุดได้คู่ชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นคู่ชิง Dream Final เลยก็ว่าได้ครับแอนดี้เมอร์เร่จะไปชิงกับโนวัคโยโควิชครับ การแข่งขันเทนนิส เอทีพี ทัวร์รายการ International บี เอ็น แอล di Italia ครับที่กรุงโรมประเทศอิตาลีเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันประเภทชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศครับไปดูกันที่โนวัคโยโควิชครับมือหนึ่งของโลกชาวเซอร์เบียครับออกแรงเหนื่อยหน่อยเมื่อวานนี้กว่าจะเอาชนะเคอิชิโคริครับนักหวดจากประเทศญี่ปุ่นไปสองต่อหนึ่งเซตครับสองต่อหก หกต่อสี่ เจ็ดต่อหกแล้วก็ไทรเบรกเจ็ดต่อห้าครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจะไปพบกับแอนดี้เมอร์เร่ครับมือสองของรายการจากสหราชอาณาจักรครับที่ไล่ต้อนเอาชนะลูคัสโบเย่จากฝรั่งเศสไปขาดลอยสองต่อศูนย์เซตครับหกต่อสองและก็หกต่อหนึ่งครับ เป็นคู่จริงที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับรายการเทนนิสที่อิตาลีในคู่นี้ครับแอนดี้เมอร์เร่จะชิงกับโนวัคโยโควิชที่ต้องบอกว่าในพศนี้เขาเป็นนักเทนนิสประเภทชายเดี่ยวที่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ